น้ำมันเต็มถังแล้วนะครับ เติมถัง
800ก็ได้ไฟสวย
โอ้ย
จะรอพี่หมานไหมครับนี่จะไปที่พักเลย รอก่อนเนาะ เอามากล้องมาถ่ายให้มา
นี่
ไปจอดรถที่สวยหน่อย ตั้งขาคู่วะ
อ๋อ เดี๋ยวนะอ่ะ
ไปตั้งขาคู่สวย เดี๋ยวถ่ายให้
ไม่นู่นผมรอนู่นปั่นจักรยานมานู่น
ไหนอ่ะ
นู่นไปจักรยานมานู่น นู่น เมื่อกี้โบกไม้โบกมือให้กันเรียบร้อยแล้วทีเดียว
กินเนื้อหน่อยนะ
อ๋อครับเดี๋ยวเด้อ รถเสบียง <laughs> เละหมดแล้วพี่เห็นไหม ฮะวิ่งเส้นเมื่อเช้าอะเละหมดอะ ครับโอ้แตกก็พี่
เละ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ถุงแตก
ฮะ อ้าว อะ
กินได้ตลอดเวลาผมชอบ
สบายดี
ผมนักปีห้าไอ้สัก10 ปีที่แล้วนะไปกินตลอดเวลา เจอผมอีกคลิปนึงอ่ะมีแต่เบียร์อีกคลิปนึงมีแต่
สาวแถวนี้คืองาม ผมเห็นนี่ตาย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  เป็น
โอ้ย
รถมาแล้วบอกรถ
ขึ้น
รถมา
ไม่ได้ครับ พี่ช่วยหน่อยสัมภาระเยอะ ครับหนึ่งสองโอ้โห
จับทางเลยจับทางน้ำมัน
ไปเหยียบรถเลย ไปเหยียบเบาะเลย
ฮะ
อย่าเบาะเลยอย่าเบาะ
เอาหมวกกันน็อกสิ
ไม่เหยียบล้อทางนี้